สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องสมบัติ ของเราเป็น สมบัติเกี่ยวกับงานอุปกรณ์ศิลปะว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนี่ อันนี้เป็นของใหม่ที่เพิ่งได้มาเป็นสมุดสเก็ตบุ๊กค่ะ เอ่อ ความหนา หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ขนาด ยี่สิบเก้าจุดห้า คูณ ยี่สิบเอ็ด เซน ยังไม่เคยลองใช้เหมือนกัน เดี๋ยวลองแล้วจะมารีวิวอีกทีนึง อันต่อไป นี่ก็เพิ่งได้มาเป็น สีอะคริลิก ที่เขาบอกว่ามันเป็นสีสำหรับเขียนผ้าโดยเฉพาะ คือจริงๆเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เราไม่เคยใช้สีที่มันเขียนว่าสำหรับเขียนผ้าโดยเฉพาะ แต่คิดว่ามันน่าจะเหมือนเหมือนกัน เพราะปกติสีอะคริลิกก็เขียนบนผ้าได้ อันนี้เราก็ซื้อมาสีละสองขวด ขวดละยี่สิบ ยี่สิบรูปี ยี่สิบนูทัมก็ตกประมาณไม่ถึงสิบบาท ซื้อมาเยอะมาก กี่ขวดไม่แน่ใจ คือเขามีสีไหนเราก็เอามาหมดทุกสีเลยอะ เดี๋ยวเอาออกให้หมดก่อน น่าจะราวๆยี่สิบขวดได้ อ่า ยี่สิบเอ็ดขวด ต่อมาก็จะเป็น ต่อมาก็จะเป็นนี้ค่ะ อันนี้เป็น marking tape เนาะ แล้วก็พู่กัน พู่กันเนี่ยเราเอามาจากไทยแหละ แล้วทีเนี้ยมันหากล่องที่ใส่พู่กันยาวขนาดนี้ไม่ได้ เราก็เลยไปซื้อ เอ่อ ที่ห่อซูชิ อันเนี้ยค่ะที่ห่อซูชิ เอ่อ แล้วก็มาใส่ยางยืดเองทำเป็นที่ใส่พู่กัน ดี ไอ วาย ขั้นสุดเลยนะ ต่อมา ต่อมาก็จะเป็นสี สีน้ำ เราใช้สีวินเซอร์ค่ะ คอตแมน อืม แล้วก็ศิลปากรประดิษฐ์น่าจะประมาณสองสีนี้เป็นของศิลปากรที่เหลือจะเป็นสีวินเซอร์ สมุด สมุดอันนี้เอาไว้สำหรับแบบเวลาเราออกนอกสถานที่แล้วก็ วาดรูปเล่นๆนะคะ เอาไว้วาดทุกวันอะไรเงี้ย มันสมุดมีเส้นธรรมดา อืม ต่อมาสมุดสเก็ต สมุดสเก็ตเนี่ยมีเยอะเลย เอ่อ ก็จะมีอันนี้เนาะ อันนี้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม แล้วก็อันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม เอามาจากประเทศไทย อันนี้ก็เป็นสมุดสเก็ตเหมือนกัน นี่เป็นโมโนล็อก เป็นสมุดสเก็ต สามร้อย กรัม อันนี้สั่งมาจาก Shopee มันเป็นของจีน ก็ยังไม่ได้ลองใช้ ไม่รู้ว่าเป็นยังไง เขาว่า สามร้อย กรัมเหมือนกัน อันนี้ซื้อสมุดวาดเขียนมา แล้วก็มาตัด ก็จะมาทำสมุดเล็กๆเอาไว้พกพา ยังไม่ได้ลองเขียนกัน เอ่อ อ๋อ เรามีสมุดนี้อีกเล่มหนึ่ง เป็นเล่มเล็ก ก็จะ เล็กมากๆเลยดู เล็ก มีอันนี้สองเล่ม อันนี้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ขนาด เอ สี่ มีสองเล่ม แล้วก็มีอันนี้ของ เรเนซอง ที่เป็นกระดาษสำหรับโปสการ์ดเลย แบบว่า ข้างหลังมันก็จะมี ให้เขียนโปสการ์ดได้ แล้วเราก็วาดรูปแล้วเราก็ส่งโปสการ์ดได้เลย อ๋อ เราเอาสี soft pastel มาด้วยแบบ เวลาอยากทำศิลปะบำบัดอะไรเงี้ย แล้วก็ใช้อันนี้ทำ เราก็มีอันนี้เพิ่งซื้อมา ซื้อจากที่นี่เลย อันนี้มีดินสอ อันเนี้ยความพิเศษมันก็คือว่า กล่องหนึ่งประมาณยี่สิบบาท แต่ว่า เฮ้ย มันดีมากเลย คือมียางลบแค่อันหนึ่งนะ แล้วเนี่ย ก็คือมันมีดินสอ ดูดิ มีหก หกแบบ ราคายี่สิบบาทอะ เอช บี สอง บี สี่ บี หก บี แปด บี แล้วก็สิบ บี เว้ย เนี่ย คือคุ้มมาก เออ อันนี้ อันนี้เป็นปากสีเมจิก อันนี้ก็ สิบห้าเองอะ ก็คือไม่ถึงสิบบาทอะ อันนี้ก็สีไม้ สีไม้นี่ก็ราคาประมาณสิบบาท แต่ยังไม่ได้ลองคุณภาพนะ คือซื้อมาไว้เฉย แล้วก็นี่ อันนี้ อันนี้จะเป็น เอ่อ สีน้ำกับสีอะคริลิกของยี่ห้อคาเมล ซื้อมา แต่ว่าเราลองบีบสีน้ำลงจานสีแล้ว มันแห้งอ่ะ มันไม่เหมือนแบบ เอ่อ วินเซอร์อย่างเงี้ย คือยังไม่ได้ลองใช้ว่าพอมันแห้งไปแล้ว แล้วมันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า เดี๋ยวมาลองใช้ดู โอเค ต่อไปนี่ผ้าใบ ไม่ใช่ผ้าใบ ผ้า เอ่อ ผ้าคอตตอน ก็ผ้าดิบ จะเอามาทำเฟรมผ้าใบ เพราะว่าที่เนี่ย หมายถึงเมืองเนี่ย มันหาซื้อ เฟรมผ้าใบไม่ได้ เราก็เลยต้องทำเอง แล้วเราก็ต้องมี สี สีน้ำพลาสติก ซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะทำได้ไหมนะ แต่ว่าก็ต้องลองดู เอ่อ สีขาวเอามาแบบ ทาเป็นรองพื้น เขาบอกว่าให้ผสมกาว แล้วก็เอาเนี้ยถูถูถูให้มันแบบ ปาดให้มันเรียบอะ หลังจากที่เราทำไปทาด้วยอันเนี้ยประมาณสักสองสามรอบ แล้วก็ทาด้วยอันเนี้ยรอบหลังๆให้มัน เนียนๆเนาะ แล้วก็ต้องมีกระดาษทรายไว้ขัดด้วย โอ้ มีอีก สีเทียน สีเทียนน้อยนี่ ห้าบาท ถูกมาก โอ้ เฮ้ย เราเจอแคนวาสว่ะ อ๋อ เพื่อนให้มาแต่ว่ามันเล็กอะ มัน แปดคูณสิบนิ้วเอง เล็กมากเลย มัน เล็กไปไม่สะใจ อยากได้แบบ สามสิบคูณสี่สิบขึ้นไปอะไรเงี้ย โอเค หมดแล้วสมบัติ พัสถานที่เกี่ยวกับ งานศิลปะที่มีตอนนี้ ไว้เดี๋ยวมารีวิว ใหม่ว่าแต่ละอย่างมันใช้ดีไหม โอเค บ๊ายบาย